กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม JAKKIRT GAMER อยู่กันในเกม Truck Simulator 2018 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรถเราคันเดิมนะครับ Mercedes-Benz นะครับผม วันนี้เรามาเปิดตัวกันใน ทุ่งเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในชนบทกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปขนของกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราขออนุญาตไปรับพ่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้ขนอะไรนะครับ วันนี้มาเปิดตัวในชนบทแบบ เต็มรูปแบบนะครับ ทุกคนเต็มระบบเลย นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก่อนตัวนี้เป็นเวลา 7:30 นะครับ มารับของแต่เช้านะ จะได้ส่งของในฐานะวันนี้ส่งของไกลกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับแล้วก็มารับดินกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราน่าจะลด ขออย่าลดความนะครับ โอ้โห เหมือนเราจะรับรถของทางแคบเดี๋ยว ผมขอดูมุมมองนี้ก่อนนะครับ ทุกคน ทำไมเขาเอาพ่วงไปให้ไว้ในนั้นวะน่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ นี่เราเอาเบนซ์เข้าป่ามั่งวันนี้ เอารถสปอร์ตเข้าป่าเลย เราเบี่ยงขวา เดี๋ยวเราถอยหลังเข้ากันเลยครับทุกคน ค่อยๆถอยๆแทรกๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรถจะเป็นรอย อึบอึบ โอเค ทุกคนตอนนี้ ผมได้ของแล้วนะครับผมนี่ ก็คือของของเรานะครับผม ที่เราจะไปส่งวันนี้นะ นี่ครับ ไปทุกคนก่อนเราจะออกเดี๋ยวเรา ถอยรถเดี๋ยวเราเอารถออกก่อน อย่าชนนะโอ้ยชนได้ ไฟแตกแล้วมั้งน่ะ ไปครับทุกคนวันนี้ส่งของไกลกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ ส่งของตั้ง100 กว่ากิโลนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้จบใน EP นี้เลย วันนี้ขับรถกันแบบชิวๆยาวๆเลยนะครับผม วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ชนบทลึกมากนะครับก็แค่เข้ามา ไปปลายชนบทเฉยๆนะครับ นี่ดูทุกคนถนนยังเป็นถนนลูกรังแบบนี้อยู่เลย แล้วก็ตัดเข้ามาในนี้เลยแป๊บเดียวเห็นไหม ก็มีรถสัญจรนะครับ เบาๆก่อน ขวาซ้ายไม่มีขวาไม่มีนะ ขี่เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวได้ ไปครับเดี๋ยววันนี้เราเอาเบนซ์ ไปส่งของทางไกลกันดีกว่าครับวันนี้เพราะเบนซ์เราเป็นรถ เบนซ์ตัวแรงนะครับ ไปครับผม100 กว่ากิโล อันนี้ครับ ขนดิน100 กว่ากิโล เดี๋ยวเราผ่านวงเวียนนี้ไปเดี๋ยวเราก็น่าจะขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ
Continue straight.
ดูนะครับ
Continue straight.
ไป ตำรวจจะจับเราไหมเนี่ยทุกคนปกติถ้าเกิดว่าเราขนดินแบบนี้เราไม่ปิด ตรงผ้าปูตรงกระบะที่ไว้ขนดินครับ จะทำให้ดินหกบน แบบหล่นบนพื้นได้อย่างนี้อาจจะโดนตำรวจเรียกปรับเราได้นะทุกคน แต่นี้ในเกมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตำรวจไม่มาตามเราแน่นอน แล้ววันนี้รถจะไม่คว่ำเหมือนตอนเราเอาสแกนเนียไปขึ้นเขาแน่นอนครับ นี้เราจะขับรถกันแบบชิวๆ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเครื่องบินไหมครับ อ๋อแถวนี้เป็นสนามบินนะทุกคน สนามบินวาซัน ข้างๆเราเป็นสนามบินแน่นอนเลย แล้วก็ข้างขวาเป็นไงเห็นไหมทุกคน มีเครื่องบินด้วย แต่มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ดู เป็นสนามบินนะครับ สงสัยวันนี้จะได้มีอะไรสนุกสนุกอีกแล้วนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันก่อนครับ ตำรวจเรียกอีกแล้ว ผมว่าตำรวจจะไม่จับแล้วนะทุกคนเราไม่ได้เอาผ้าปูกับตรง พ่วงไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ Mercedes-Benz ของเราเนี่ยจะขนเท่าไหร่นะครับ จะถึง40ตันไหม30ตัน37 38 39.251ตันนะครับผม ประมาณ30 33 30 31 33ตันมั้งเมื่อกี้ น่าประมาณ31หรือ39ไอ้31 31.251อันนี้ครับชิวๆครับผม ขับรถกันยาวๆ100 กิโลครับ ข้างหน้ามีรถพ่วง ตอนนี้เดี๋ยวเรา เก็บเงินก่อนนะครับทุกคน จะเข้าเมืองเขาเราต้องเสียตังค์นะครับ โหคนต่อยาวมาก โอเคไปได้ เสียตังค์แล้วไปได้นะครับ เขาให้เวลาเราตั้ง30นาทีเลยนะทุกคนในการส่งของครั้งนี้นะ แสดงว่ามันต้องยาวมากแน่นอนเลย เดี๋ยวเราหาที่แวะปั๊มก่อนดีกว่า ปั๊มอื่นเราจะได้ไม่ต้อง ไปเติมน้ำมัน แล้วข้างหน้ามีปั๊มครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเนี่ยไปเติมน้ำมันให้เสร็จสับนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เติมน้ำมันแล้วก็นอนพักนะครับ จนตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มแล้วก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเข้าเมืองใหม่แล้วนะครับ อีก ไม่นานเราก็ใกล้จะ ถึงที่ส่งดินของเราแล้ว ตอนนี้เลยประมาณ57กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มจะ5 ทุ่มครึ่งแล้ว ขับรถกันยาวๆกันอีกครับผม โหมันต้องลัดเมืองด้วยนะ คนดู ข้างๆมีอุบัติเหตุนะครับ รถชนกันครับผม ดูจากแผนที่หรือว่า GPS ของเราแล้วเนี่ยเหมือนว่า เราจะต้องอ้อมเมืองเลยนะครับผมจะต้องเข้าเมืองอื่นเลยนะ ดูดิ ผ่านเมืองอีกเมืองไปเลยอ่ะ คือวันนี้ส่งของไกลมากครับ แต่เราเลี้ยวลง จากทางด่วนแล้วเดี๋ยวเราเข้าเมือง
Exit right.
เพื่อไปเมืองอื่นกันต่อ
Turn right.
โอ้โห ทางคดเป็นงูเลย โอ้ยทุกคนอย่างสวย หิมะตกครับทุกคน ดูดิ ต้องปัดก่อน เดี๋ยวมันเกาะนะ โหนี่3ฤดูเลยครับ
Continue straight.
เอ๊ะมีหลายฤดูเลยนะทุกคน ฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วมันฤดูหิมะตกอยู่นะ แล้วขวาข้างหน้า โหทุกคนได้ยินเสียงลมไหมครับ เหมือนว่าลมพัดแรงด้วยนะ แบบ ทุกคนโอ้ย เหมือนจะลงเขานะครับ ค่อยๆไปกันเดี๋ยว โหทุกคนขับรถบนเขา ขับตอนมืดด้วยครับ หิมะตกอีกต่างหาก เป็นการขับรถแบบท้าทายมากครับ โอ้ยโอ้โห บนเขา ภูเขาหิมะครับทุกคน เลี้ยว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  อย่าคว่ำนะถ้าคว่ำเริ่มใหม่เลยนะ อ๋อทุกคน คือก็ต้องส่งของที่เมืองนี้แหละครับแต่ ทางค่อนข้างลำบากนะครับ ค่อยๆหักเลี้ยว เหมือนแถวนี้เราเคยเอาสแกเนียมาใช่ไหมทุกคน แต่หิมะไม่ตกเฉยๆนะครับ เราเคยเอาสแกเนียมาแล้วนะ ที่เรารถพลิกคว่ำตกเขานะครับ เราไปส่งของกันต่อครับ ลัดเลาะเขาไป ต้องมีสมาธินะครับในการขับ ตอนนี้ คือทางลำบากมาก ทางโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยว มันลื่นด้วยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้มีโรงงานด้วย ไปครับจัดกันไปยาวๆครับกับการขับบนเขา ของเจ้าเบนนะครับ โหทางลัดเลาะอีกไกลเลย โอ้ยมีลงเนินด้วยทุกคน หวาดเสียวจริงๆ ค่อยๆไปครับทุกคน ถ้าตกนี่ซวยเลยนะทุกคนขับมา อุ้ยนึกว่าทางตัด เกือบ100 กิโลละ มันเป็นเริ่มใหม่นี่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนั่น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  เดี๋ยวเราหักออกได้ไหมโอเค เฮ้ยนี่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  พวงมาลัยล็อกอะ จะถึงแล้วทุกคน ผมว่าผมจะไม่ตก โอเคถนนทางตรงละ แน่แน่ล็อกอีกละ โอ้อุโมงค์หิมะ นี่หิมะตกเลยดูภูเขาหิมะ นี่ก็หิมะภูเขาหิมะ แน่แน่ มีลื่นมีลื่น โหข้างหน้ามีโค้งหักศอกอีกครับ ต้องขับไม่เกิน50ค่อยๆไปครับ หักศอกขึ้นเนินซะด้วย สมาธิครับตอนนี้ ขอไม่ค่อยพูดอะไรนะ ตอนนี้เวลาตี 5ครับจะเช้าแล้วนะทุกคน ของเรายังไม่ถึงไม่ส่งเลยแล้วก็ นี่เราหิวข้าวด้วย ดูภาพพระอาทิตย์จะขึ้นครับข้างหน้าเรา เช้าแล้ว แต่เราก็ยังไม่ถึงนะครับ เอา ทำไมมันกระโดดเข้ามาอย่างนี้ล่ะ ค่อยๆขับไป โอ้ยโค้งโค้งอันตรายครับทุกคนเบาๆก่อน ฮันเน่ฮันเน่ โอเคค่อยๆไป โอ้ทุกคนดูพระจันทร์เนี่ยข้างหน้าเรา เราก็ใกล้จะถึงโรงงานที่เราจะไปส่งดินแล้วนะครับ เราจะไปดูซิว่าใช่โรงงานเดียวกับที่เราเอาสแกนเนียมาหรือเปล่า แต่น่าจะคนละทางนะครับ โค้งอีกแล้ว ค่อยๆเลี้ยว ตอนนี้เราหิวข้าวอีกแล้วครับ เน่เน่เน่ ผมอะไรล็อก ทางค่อนข้างลำบากมากครับ หิวข้าวแล้ว ค่อยๆเลี้ยว โอเค ถึงแล้วครับตอนนี้ ถึงแล้วครับผม ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่าที่เดียวกับที่เรามา ขับรถสแกเนียมาขนดินนะครับก็สำหรับนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยให้ถึง 1,000 ซับไวๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ